สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนพาเพื่อนมาเที่ยววัดเชตุพนนะครับ ถนนท่าแพเนาะนี่ติดถนนเลยไปเดินเข้าไปด้านในเลย ด้านหน้าก็เป็นรูป สิ่งนะครับ เอ่อน่าจะแบกสิ่งไว้เนาะ ไม่แน่ใจนะครับ <coughs> เดินเข้ามาข้างในนะครับก็รถจอดเรียงรายเลยเนาะ เดินเข้ามาตรงดิ่งเข้ามานะครับ ก็จะเจอศาลเจ้าแม่กวนอิมเนาะ พระอุโบสถแล้วก็ มีเจดีย์นะครับ มาไหว้ขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะครับ นี่เนาะ ไปเราขึ้นเที่ยว พระวิหารกัน นี่นะครับ ไปเข้าไปในพระวิหารกันนะครับ ซึ่งปอนไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะครับสองตัวเนาะ อยู่ด้านหน้า พระวิหาร ซุ้มประตูเข้ามานะครับ ต้มหมูรอสิบนะครับ ซุ้มหน้าประตูเนาะ นี่นะครับ ดูจากพระเหมือน จะเหมือน วัดเมื่อกี้นะครับประติมากรรมพม่าครับ นะครับ นอกจากที่ดูข้างในก็เป็นพระประมาณว่า เอ่อ นี่นะครับ ประติมากรรมพม่าเนาะ นี่ตัวองค์กลาง นะครับ ตรงนี้ชัดเด่นชัดเลย ว่าใช่นะครับ ด้านในนี้ก็เป็น นิทานชาดกเนาะ ยังคงเป็นนิทานชาดกอยู่นะครับ คงใส่ผสมผสาน ต้มก่อน ไปออกประตูสวรรค์กัน ด้านขวาก็จะมี เอ่อ ของนะครับ นี่ ไหมครับพระเจดีย์องค์พระเจดีย์นะครับไปในเมนูพระเจดีย์องค์พระเจดีย์มีหลาย องค์พระเจดีย์นะครับ เท่าที่ปอนดูจะมีหนึ่ง สอง สามองค์พระเจดีย์แล้วต้องมาดูความหมายกันแล้ว ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ นี่นะครับพระเจดีย์ องค์พระด้านนอก วัดเชตวันนะครับ นี่ ก็แบบล้านนาไทยเนาะ มันเป็นปูนดิบนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไร คงจะไม่ทาสีไม่ทำอะไรแล้วนะครับคงจะให้เป็นประติมากรรมปูนดิบ นี่นะครับ แล้วก็มีเจดีย์องค์หนึ่งอยู่ตรงนี้ มีทางขึ้นนะครับแต่เดินล้อมรอบ เป็นองค์เจดีย์ปิดเนาะ สวยงามปอนชอบตัว เนี่ย วรรณกรรมเนี่ยสีม่วงปอนคนชอบสีม่วงอยู่แล้วเนาะ <laughs> สีม่วงสีเหลือง นะครับ เมื่อกี้ปอนบอกชื่อวัดผิดป่ะวัดเชตวันเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นองค์เจดีย์ที่อยู่ด้านหลังอีกองค์นึงนะครับ เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวอยู่อีกมุมหนึ่ง แมวก็ลองเนาะ โอเคสำหรับคลิปเที่ยววัดเชตวันวันนี้ปอนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ